ถ้าคุณกำลังคิดว่าอายุขนาดนี้ยังเริ่มสักทันอยู่อีกเหรอ มันไม่ช้าไปเหรอ เห็นเด็กอายุ 20 ต้นๆ คือสักได้กันหมดแล้ว เก่งกันหมดแล้ว เป็นกันหมดแล้ว ถ้าคุณกำลังย้อนกลับมาถามตัวเองว่า เราเริ่มเร็วกว่านี้จะดีกว่าไหม ความจริงคือไม่มีใครเริ่มช้านะ มีแค่คนที่เริ่มกับไม่เริ่ม อายุไม่ได้กำหนดว่าคุณจะเก่งแค่ไหน แต่การฝึกที่ถูกทางจะกำหนดว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ถูกทางสำคัญกว่าเร็วนะ นักเรียนของมิมหลายคนอายุเยอะในประมาณหนึ่งแล้ว มิมรู้สึกว่าพอมิมเห็นคนที่อายุเยอะๆเข้ามาเรียนเข้ามาฝึกนะมิมจะรู้สึกแบบดีใจมากอะมิมคิดถึงแบบว่าพ่อแม่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพ่อแม่ของมิมตอนนี้ก็น่าจะถ้าเขายังมีชีวิตอยู่นะก็น่าจะประมาณ50กว่า แล้วมิมรู้สึกว่าดีใจอะมันเหมือนเห็นพ่อแม่เราแบบว่าได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆตอนที่อายุเยอะแล้วอะมันทำให้มิมรู้สึกว่าต่อให้อายุเราจะขยับขึ้นไปขนาดไหนมันไม่มีคำว่าเริ่มช้ามันมีแค่คำว่าเริ่มกับไม่เริ่มถ้าเราเริ่มช้าอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตเรายังได้ทำมันนะไม่ใช่แบบว่าจนถึงณเวลาสุดท้ายของชีวิตแล้วรู้สึกว่าเสียดายจังไม่ได้ทำอันนั้นไม่ได้ทำอันนี้เลยถ้าคุณอยากลองนั่นแปลว่ายังไม่สายนะตัดสินใจเลยตอนนี้ไปฝึกเลยคุณไม่ได้เริ่มช้าคุณแค่ต้องกล้าเริ่มก็พอนักเรียนมิมคนนี้นะอายุก็เยอะในระดับหนึ่งประมาณสัก50กว่าแต่เขาก็ยังเริ่มทำอะไรใหม่ๆการฝึกสักการทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆสมองมันจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆยิ่งเราอายุเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรายิ่งจะต้องพัฒนาสมองพัฒนาทักษะเพราะไม่งั้นน่ะสมองมันก็จะเริ่มแบบว่าถอยวัยลงมานะมิมอยากจะบอกว่าใครที่อยู่ในช่วงอายุเลข4เลข5เลข6อะไรอย่างเงี้ยแต่มีความรู้สึกว่าเราอายุมากเกินไปหรือเปล่าที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆถ้าคุณอยากจะทำมันแล้วอะทำมันเถอะไม่ต้องมานั่งรอให้เสียเวลาชีวิต